โอเค วันนี้เราอยู่กับรายการซันเข้าครัว EP 2นะครับทุกคน EP แรกเนี่ยผมทำ มาม่าใส่แซลมอนนะครับตรงๆมันก็เป็นการใส่ยำมั่วนะเพราะผมไม่รู้ว่า จะใส่อะไรนะครับปกติมาม่ากูก็ใส่แค่ไข่กับผักแค่นั้นแหละแต่วันนั้นเสือกทะลึ่งบ้องไงคนดูดันไปใส่แซลมอนและตอนนี้อยู่กับซันเข้าครัวครับ วันนี้ผมจะมาทำสเต็กตามชื่อคลิปเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยได้ไปฝึกทำสเต็กมาเรียบร้อยเลยคนดูเรียกว่าฝึกเรียกว่า ไปดูคลิปคนอื่นมาแล้วกันนะแล้วก็เลยอยากลองกินสเต็กเพราะว่าทั้งชีวิตนี้ผมไม่เคยกินสเต็กเนื้อเลยนะ ส่วนมากก็ที่เคยกินน่าจะเป็น สเต็กนี่ไม่เคยกินดีกว่าแต่ ไอทอดปลากับสเต็กปลาเนี่ยมันคล้ายๆกันป่าวะ เหมือนกันนะเอาเป็นว่าวันนี้ทำสเต็กเนื้อนะเดี๋ยวไปโชว์วัตถุดิบก่อนเลยนี่ผมเพิ่งไปตัดผมมาใหม่นะอันนี้ดูหน่อยโทษทีแล้วกัน วัตถุดิบวันนี้นะครับไอ้เหี้ยเนื้อควายเอ้า โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เหี้ยมันคือเนื้อโคขุนนะครับไม่ใช่วากงวากิวนะดูเอ้ยมันคือวากิวสิกูโม้แม่งเลยแล้วกันนะ นี่นะ เนื้อนี้นะครับ ไง กูไม่กล้าแดกไอ้เหี้ยกูจะทำสุกไหมล่ะกูจะทำเนื้อสุกไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปเอาเนื้อกัน ไหนๆกล้องมันก็ตามกูแล้วมามึงมาเลยมา ไหนๆมันก็หันนำกูแล้วไอ้กล้องเวนแล้วก็ชิ้นต่อไปนะ ผมเห็นว่าเขาหมักพริกไทยดำนะครับแต่ผมไม่มีพริกไทยดำนี่มันเป็นผงนะ ผมก็จะซื้อมาแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวไปบดกันนะเอาไปบดแล้วก็เอาไปหมักที่มันจะอร่อยไหมวะเอาประเด็นคือผมกลัวทำแล้วกูกินไม่ได้นะมันเสียดายเนื้อนะกดไลค์คลิปนี้ด้วยครับทุกคนว่าผมทำเนื้อครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับซอยจุยังทำง่ายกว่ากูดูทรงอ่ะ ผมก็จะเทน้ำออกจากกระทะ แล้วก็ไม่ล้างด้วยเป็นไงอนามัยจัดให้ แล้วก็หมูนี่ต้องล้างป่าวะเอ้ยเนื้อวัวนี่ต้องล้างป่ะฝากกดไลค์ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็น EP แรกของผมนะที่ทำเนื้อแบบนี้นะ แม่งกูข้ามขั้นมาโคตรเร็วอ่ะแบบ EP ที่แล้วยังทำ ต้มมาม่า EP นี้กูมาทำสเต็ก โอ้ทุกคนดูเนื้อ นี่เห็นปะ ต้องหมักก่อนนะครับอันดับแรก แล้วผมมีเขียงด้วยไงโอเคทีนี้ก็จะเห็นเขียงแล้วนะครับมา เอาเนื้อขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่เอ้ยวันนี้มุมกล้องดีว่ะ วันนี้มุมกล้องดีว่ะเอ้ยกดไลค์กันหรือยังเนี่ยกดไลค์กันเลยนะกดไลค์กันเลยอย่าลืมกดไลค์ด้วย พริกไทยดำ เดี๋ยวขอพริกไทยดำไปบดแป๊บนึงนะครับคนดูเราจะบดไปเลยนะ ให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ คือจริงถ้ามันมีผงพวกแบบผงปาปริก้าอะไรเงี้ยก็น่าจะดีนะ ผมหาซื้อไม่ได้ไงละเอียดยัง ต้องตักเช็คก่อนคนดู ทุกคนว่ามันละเอียดยัง ไม่มันดูไม่ละเอียดเท่าไหร่เลยวะทั้งที่ผมก็ ว่ากูก็ทำแรงอยู่นะ แต่กูมีแรงเท่านี้เนี่ยแห้งเกิน โอเคผมว่าได้ที่ละ นี่คือพริกไทยดำที่เราหมักตะกี้นี้นะครับ แปะไปเลย คุกๆไม่รู้ทำถูกหรือเปล่า คุกๆไปเลย <laughs> ไม่เป็นผงเลยซ้ำเนี่ย ทำโคตรเละอ่ะเสียดายเนื้อจัด นี่มือก็ยังไม่ล้างนะคนดูอนามัยจัดให้จัดอ่ะกูอ่ะ <laughs> กูนึกว่ารายการครัวนรกสมเพชมาพอทีนี้ผมก็จะ ตั้งกระทะเลยนะครับแล้วต้องใส่น้ำมันนี่หว่านี่เบน นี่น้ำมันที่ผมเพิ่งซื้อมาเลยนะครับ ชิบหายแล้วเปิดไม่เป็น อ๋อทำอย่างนี้เอง แล้วมันดึงได้นี่หว่ากูนี่มันโง่จริงๆ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยคลิปที่แล้วยังต้มมาม่าเลยคลิปนี้มาทำสเต็กเฉยสมเพชครับทุกคนผมก็จะ วางไปเลยนะครับอุ้ย ไฟแรงเกินเหรอ อุ้ยอุ้ย ไฟแรงเกินเหรอวะอุ้ยเจ็บเจ็บไอ้เด้งใส่มือกู อันนี้แรงเหรอเนี่ยคุณดูนี่คือไฟแรงมือเลยใช่ไหมฮะ อุ้ยโอ้โหดู เท่ ฉ่ำจัดแต่ข้างในไม่น่าสุกนะ <laughs> คือจะรั่ว อันนี้สเต็กหรือทอดหมูครับเนี่ย อันนี้คือชิ้นที่ผมหั่นไว้นะเดี๋ยวไปทำซอยจุแดก อันนี้สุกยังเนี่ย จิ้มเพื่อความชัวร์ยังไม่สุก มันเหมือน มันแปลกๆอ่ะมันไม่เหมือนสเต็กเลยมันแปลกอะวะที่กูทำเนี่ยมันไม่เหมือนสเต็กตรงไหนวะฮะ โอเคตอนนี้ผมได้เอากล้องไปชาร์จแบตเรียบร้อยนะครับทุกคน มาก็จะ คือเมื่อกี้ผมก็ทอดไปนิดนึงนะครับสุกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งยังไม่สุกเดี๋ยวรอก่อน ผมรอแบบโคตรนานกว่าแบตกูจะได้อัดได้เนี่ยแม่งเอ้ยลืมนะครับคุณดูคลิปนี้แม่งอุปสรรคเยอะกว่าต้มมาม่าเองนะครับกดไลค์คลิปนี้เยอะนะครับขอสัก 1,000 ไลค์เหมือนเดิมกดมาเยอะๆเลยนะจะเข้านะเดี๋ยวให้ดูเนื้อเดี๋ยวให้ดูเนื้อเป็นอย่างนี้ของมันนะครับอย่ามาหาว่าผมทอดเนื้อไหมนะมันไม่ไหม้เว้ย เดี๋ยวดูตอนผ่ากันมันจะแบบมีเดียมแรเลยอ่ะเนี่ย คนตัดต่อนี่คือแบบถึงว่าน้ำมันเด้งใส่ นะครับผมคิดว่ามันน่าจะสุกแล้วนะ คิดว่านะ เป็นไง เป็นไงเป็นไง อุ้ยหอมหอมมาก หอมมากครับน้องๆมาดูว่ามันจะสุกหรือเปล่านะ สุกกูทอดเนื้อสุกดูนะคนดู เห็นไหมไปกินให้ดูนะ เหนียวไอ้สัตว์เลย นะครับคนดูเดี๋ยวมาชิมกันนะครับว่าสเต็กพี่มันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมใส่ไอ้นี่บ้างแล้วกันนะครับไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ มะเขือเทศซอสมะเขือเทศนะมันจะได้แดกง่ายหน่อยผมรู้สึกว่าแบบทำผิดสูตรไปเยอะเลยนะครับคือมันไม่ค่อยได้รสชาตินั่นแหละ โอ้โหเจ็บศอก เปิดไงวะเนี่ย อือ อือ อือโหเจ็บ ฮ่าฮ่า มาดูว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะครับตรง ถ้าหมักเป็นมันก็อร่อยนะแต่กูทำไม่เป็นไงครั้งแรก เลยอะครับ แล้วได้กินไปคำแรกตะกี้เนี่ยอย่างจืดอะ โหแล้วเนื้ออย่างเหนียวไอ้เหี้ยเอ้ย มันไม่ใช่เนื้อ A5 นะมันก็คือเนื้อปกติ อะไร มีซอสมะเขือเทศกินง่ายขึ้นนะโอ้ทุกคนดู ดูดิ เย้วิถี TikToker จัดเลยกูดูครับ เฮีย อร่อยมากคนดูคิดว่าจะไม่อร่อยนะแต่แม่งอร่อยเฉยแต่กินปกติอะ จืด อร่อยเฉย เฮ้ยอร่อยเฉยไปเลย คือมันไม่ได้สุก 100% นะมันแลนิดนึงนะ อร่อยว่ะ ทุกคนดูชิ้นนี้ดิ เห็นปะ เห็นปะเอากล้องโฟกัสอะไรอ่ะ นี่ดู โฟกัสดิกล้อง เย้มันโฟกัสแต่หน้ากูอย่างเดียวเลย ดูครับ นี่มันอร่อยวะ เดี๋ยวผมมีสเต็กปลา ซื้อสเต็กปลามาไว้นะครับเดี๋ยว EP หน้า เจอกันกดไลค์คลิปนี้เยอะนะคนดู สเต็กปลาบอกว่าผมทำได้ทำง่ายด้วยปลาเนี่ยไม่เหมือนเนื้อไงผมไม่ต้องหมักอะไรมากใช่ปะ อร่อยกว่ามาม่าอีกนะ เฮ้ยหรือผมไม่นี่วะ ผมอาจจะมีพรสวรรค์ด้านนี้ก็ได้นะคนดูอารมณ์แบบทำอะไรก็อร่อยเลยเนี่ยเปิดร้านดีไหม แบบสเต็กไก่ sankung สเต็กไก่ตันอะไรเงี้ย สเต็กไก่ตันดาบคู่ อร่อย อร่อยมากนะครับแต่กูกินไม่หมด เดี๋ยวให้ดูว่าผมกินไปเยอะแค่ไหนผมกินไป นิดหนึ่งนะมันอร่อยดีนะครับแต่ว่าผมเจ็บฟันไงเคี้ยวได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่อร่อยอร่อยมาก แล้วผมว่าผมทอดสุกไปนิดนึงว่ะ มันไม่เหมือนสเต็กอ่ะมันเหมือนแบบ มันเหมือนทอดเนื้อทอดหมูอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันไม่ใช่เนื้อหมูไงมันเนื้อวัว โอ้โหทำซอยจุน่าจะอร่อยกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับคนดูเดี๋ยวผมขอกินให้หมดแล้วกันนะว่าวันนี้ผมกินข้าวไปเยอะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืม กดไลค์ ติ้งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายไอ้หนู
จุกรู